วันนี้ก็ ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวจะไป ดูลูกชายคนเดียว เขาตักโอ้โหน้ำท่วม น้ำท่วมคนโยมอ้าว น้ำท่วมน้ำท่วม ตักลึกเลย เดี๋ยวเราจะไป จะไปดูลูกคนโยมเพราะว่าฝนตกหนักมาก น้ำท่วมคนโยมโอ้โหเกือบครึ่งหน้าแข้งนะตอนนี้นะ โอ้ ดูดิน้ำระบายไม่ทันคนโยม ตกแรงมาก ซึ่งก็เนี่ย เกือบครึ่งแข้งตรงนี้ หน้าบ้านเจ้าบอยคนโยม โอ้โหน้ำไหลไม่ทันตกแรงมากเลย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปดูลูกชายคนโยมเป็นห่วง นะเพิ่งกลับมาถึงวัด <laughs> เพิ่งกลับมาถึงวัดคนโยม น้ำที่สระก็ใกล้จะเต็มแล้วนี่ ปริ่มแล้วนะคนโยมนะ น้ำที่สระ ใกล้จะเต็มแล้ว ฝนตกแรง ลูกเราอยู่ไหนวะ อ้วนก็อยู่ไหนวะ ไม่เห็นคนโยมเดี๋ยวจะเปิดประตูก่อนนะ ประตูเดี๋ยวเราไปดูกัน เข้ามาแล้วคนโยม ทีนี้ลูกเราอยู่ไหน มันไม่เห็นล่ะ ฮะ ส่วนมากอยู่ในบ้านน้อยเนี่ย อ๋อ โอเคอ่ะเห็นแล้วนะโยมนะ ตอนนี้ลูกชายอยู่นี่โยม อ่าลูกชายเราอยู่นี่นะ โหนอนน่าสงสารจังเว้ย โอ้ยแต่ข้างในไม่ร้อนคนเดียวเออไม่หนาวไม่หนาว ข้างในน่าจะไม่หนาวเพราะว่าฝนไม่สาดคนเดียวเราเอา อันนี้มุงไว้ให้อย่างดีนะ ดูนอนน่าสงสารมากเลย ว่าเนย ตอนนี้เรามานะถึงยังลูกชายนะท่านประธานจ๋อจ๋อครับ เป็นยังไงบ้างครับ หนาวเหรอ ฮะ หนาวแล้วลูก โอ้ยจะทำหน้าทำตาดู โอ้หนาวแล้วลูก <laughs> ว่าน เดี๋ยวครับ นะก็นอนนะคุณโยมนะ ตรงนี้นอนก็มีเบาะเบาะไว้ให้ข้างในคุณโยมนะก็จะฝนไม่สาดคุณโยมฝนสาดไม่ถึงนะนะ อันนี้ก็นอน โอ้ยว่านเอ้ย ว่านไม่ออกมาเล่นน้ำฝนเหรอลูก ว่าน ไม่ออกมาเล่นน้ำฝนเหรอ ฮะ ฝนตก อันนี้เริ่มฝนเริ่มซาซาหน่อยหนึ่งนะโยมนะเมื่อกี้นี่ฝนแรงมากแล้วก็น้ำท่วมเลยปากทางเข้ามาวัด ว่าน มันครับ ว่าน ว่านนอนเหรอ ฮะ วันหนาวไหมครับ โอ้ย นอนน่าสงสารจังเลยแต่ซูมเข้าไปมันมืดคุณโยมนะเพราะว่าอ่าข้างในมันมืดนะ ซูมเข้าไปมันเลยมันเลยไม่ชัดนะ นอนสบายคุณโยมตรงนี้ไม่เปียกนะคุณโยมนะเราก็เข้าไปนอนได้อย่างสบายใจ โดยที่ไม่เปียกคุณโยม บ้าน วันครับ <laughs> เอออ่ะเปิดแฟลชแล้วนะคุณโยมนะ นี่ชัดแล้วคุณโยมโอ้ แสดงว่าไปอยู่ตรงไหนมาแน่นอนเลยนี่ หางเปียกคุณโยมก่อนที่จะเข้ามาหรือเปล่าลูก นะ แต่ว่าวันนี้ลมแรงมากคุณโยมหนักพัดโอ้โหซ้ายขวาเลยนะ วันครับ <laughs> วันครับ วันหนาวไหมครับ เฮ้ยแสดงว่ามันสาดได้หน่อยนึงเหมือนกันคุณโยม นะเพราะว่าวันนี้ฝนเป็นเหมือนพายุกระหน่ำมาเลยอ่ะมันจะสาดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเลย รู้สึกว่า นะก็จะละอองฝนก็จะมีเข้ามาด้วยเพราะลมมันตีวนคนโยม อ่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะแก้ไขนะเพื่อที่จะไม่ให้อ่าลมตีเข้ามาได้นะไม่ให้เปียกลูกเนาะ วันครับ โอ้ยหนาวแล้วลูก มามาให้พ่อกอดมา ให้พ่อกอดไหมลูก เดี๋ยวครับ เปียกนะคุณโยมหน้าต่างก็เปียกนะ วัน วันครับ <laughs> ว่าทำไมทำหน้างั้นวะ เอ้ย นะก็ ถือว่าโอเคนะโยมเนาะอย่างน้อยเราก็มาดูเขาแล้วว่าโอเคตรงนี้ก็ถือว่าก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่เปียกเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะทำที่กันนะเพราะว่าตรงนี้เป็นช่องโหว่คุณโยม ตรงนี้เป็นช่องโหว่แล้วมันตีเข้ามาตีเข้ามาแล้วก็เข้าไปในนี้ได้ นะคือถ้าถ้าตกธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าตกแล้วมีลมนะหมายความว่าลมตีมาซ้ายตีมาขวาหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยก็ทำให้อ่ามันเข้าไปได้ไหนลูก โอ้ยอ้วนโก อ้วนครับ หนาวไหมลูก หนาวไหมครับ โอ้ยไอ้บ้าโอ้ยลูกชายน่ารักจังเลย ไหน ว่าเรามานอนอย่างนี้แหละลูกโอ้ยอ้วนกูเอ้ย ฮะ ไหนครับ ตกแรงเนาะ อ้วนเปียกเว้ยอ้วน ฝนละอองละอองฝนก็เข้าไปอยู่นะโยมนะ <laughs> เอ้ย นะ พ่อมาดูแลนะลูกเนาะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำที่กันให้ลูกนะจะไม่ให้ฝนเข้ามา อ่า สาดได้เยอะแบบนี้อีกนะปกติก็เข้ามาดูไม่ไม่สาดคนโยมแต่วันนี้รู้สึกว่าฝนตกแรงมากแล้วก็เหมือนเป็นพายุเลย หมุนซ้ายหมุนขวาแบบต้นไม้จนมีล้มนะเป็นต้นไม้ล้มนะ พายุตกหนักมาก โอ้ยอ้วนกู ไหนลูก ฮะ หนาวไหม มีแม่แม่ใครจะมาคนไหนมากอดจ๋อบ้างเว้ย ดูดิ เอ้ย อ้วนเอ้ย โอเคลูกเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวฝนหยุดเดี๋ยวจะมาทำให้นะลูกนะอันนี้ไม่เปียกละเดี๋ยวจะได้กัน นะที่สาดได้ก็น่าจะเป็นตรงนี้คนโยม นะเราจะปิดตรงนี้เอาไว้ ทีแรกที่ไม่ปิดก็เพราะว่าเผื่อให้ลมมันโกรกได้เผื่อจ๋อมานั่งเล่นแถวนี้คนโยมแต่ปรากฏว่าช่วงนี้หน้าฝนเราปิดก่อน เดี๋ยวหมดหน้าฝนแล้วเราค่อยเอาออกนะคนโยมเนาะ โอเคนะจ๋อเนาะ เดี๋ยวพ่อไปก่อนนะครับ จ๋อครับ โอ้ย ไหนลูกโอ้ยกู เข้าไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวพ่อมา มาหาใหม่ครับ ฝนตกแรงมาก ตอนนี้น้ำบ้านจ๋อนะลูกน้ำบ้านจ๋อ ญาติโยมน้ำจะท่วมแล้วนะเวลาที่จะมาหาท่านประธานจ๋อเนี่ยถ้าตกอีกครั้งสองครั้งน่าน่าจะท่วมและไม่สามารถที่จะเดินตรงนี้ได้น่าจะลุยน้ำเอา ดูน้ำ คนที่มาโยมแล้วมันก็จะไหล ลงที่สระเห็นไหม แรงมากอันนี้นี่ฝนเริ่มหยุดแล้วนะ นะ ตอนนี้มันจะเต็ม บ้านลูกชายอยู่